บ้านเล็กริมทุ่งกับความลับของสายลม กลางทุ่งหญ้ากว้างใหญ่มีบ้านไม้หลังเล็กๆ หลังหนึ่ง ตั้งอยู่อย่างเงียบสงบ ที่นั่นคือบ้านของคุณยายแสงเดือน และหลานชายตัวน้อยของเธอชื่อขิม ทุกๆ คืนก่อนนอนขิมมักจะได้ยินเสียงกระซิบเบากระซิบเบามาจากหน้าต่างฟู่วัว คืนนี้เรามีเรื่องเล่าให้นะ เสียงนั้นเป็นเสียงที่คุ้นเคยของสายลม ขิมเชื่อเสมอว่าสายลมมีชีวิตและกำลังเล่านิทานให้เขาฟัง คืนหนึ่ง ขิมถามสายลมว่าทำไมทุ่งหญ้าของเราถึงเขียวสดเสมอ ทั้งที่แดดก็แรงมาก สายลมตอบด้วยเสียงกระซิบเบากระซิบเบาว่า เพราะเราพัดพาความเย็นจากภูเขามาแบ่งปัน ให้ดอกไม้และต้นหญ้ามีชีวิต วันต่อมาขิมถามอีกว่า แล้วทำไมเวลาเราเศร้าลมถึงพัดแรงเหมือนโอบกอดเราไว้ สายลมหัวเราะเบาๆ และตอบว่า เพราะความเศร้าไม่ควรเก็บไว้คนเดียว เราจึงช่วยพัดมันออกไปให้หัวใจเธอเบาขึ้น คืนที่สามฟ้าเต็มไปด้วยดาวขิมนอน มองออกไปแล้วถามว่า แล้วความลับที่แท้จริงของสายลมคืออะไร ครั้งนี้สายลมเงียบไปนานก่อนจะกระซิบช้าๆ ความลับของเราคือ เราเกิดขึ้นเพราะทุกสิ่งบนโลกต้องการกันและกัน ภูเขาส่งความเย็นมาทะเลส่งความชื้นมาต้นไม้ ส่งกลิ่นหอมมา และเราก็พัดพาทุกอย่างให้ถึงกัน ขิมยิ้มออกมา เขาเข้าใจแล้วว่าสายลมไม่ได้มีไว้แค่พัดผ่าน แต่มีไว้เพื่อเชื่อมโยงทุกชีวิตเข้าด้วยกัน รุ่งเช้าขิมเล่าเรื่องนี้ให้คุณยายฟัง คุณยายยิ้มแล้วพูดว่าจำไว้นะหลานรัก อย่าลืมขอบคุณสายลมที่ทำให้เราได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข